สวัสดีปีใหม่ครับแฟนๆของพี่จางทุกคน ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผม ตอนที่ 1272 เพลิงโทสะ ตอนที่จางลั่วเฉินออกมาจากน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำแต่บ้ากี้เมาก็ควบคุมภูเขาน้ำแข็งมาถึงสถานที่แปลกตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พายุจันทราในอากาศมีความรุนแรงมาก และในจำนวนนั้นก็มีพายุจันทราที่ก่อตัวเป็นร่างมนุษย์โจมตีไปบนผิวน้ำจนทำให้เกิดคลื่นยักษ์สูงขึ้นไปเสียดฟ้า อุณหภูมิต่ำลงมากจนน่าตกใจ ตามที่จางลั่วเฉินคาดการเอาไว้ แม้แต่จอมยุทธครึ่งเซียนก็จะต้องแข็งตายอย่างแน่นอน พลังชีวิตของครึ่งเซียนและเซียนมีความแตกต่างกันมาก ในโลกคุนหลุนอาจจะสามารถมีพลังพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ แต่เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็อาจจะกลายเป็นอ่อนแอไปเลยก็ได้ นี่คือที่พักนั้นเหรอ แม้แต่เซียนหากไม่ระวัง แล้วตกลงไปทะเล ก็คงจะต้องแข็งตายอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินมีเพลิงเทพชำระล้าง เขาจึงไม่กลัวความหนาวเหน็บ แต่ก็ยังรู้สึกใจสั่นอยู่บ้าง ผมและเขาของตะบ้าขี้เมาแต่ไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งสีขาว เขาดื่มสุรามังกรอัคคีพลางกล่าว พวกเราใกล้จะเข้าไปใกล้เขตใจกลางของทะเลลึกที่ถูกทอดทิ้งแล้ว ที่นี่ถูกเรียกว่าเป็นเขตแดนจันทราแห่งสุริยันจันทรา มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หนาวเย็นที่สุดแห่งโลกหนึ่งของโลกคุลุนเลยก็ว่าได้ จางลั่วเฉินถาม ฮวงเยียนเฉินและอ่าวซินเหยียนล่ะ ได้ข่าวของพวกนางบ้างไหม ก่อนหน้านี้ไม่นานข้าจับตัวเซียนของสำนักได้คนหนึ่ง ตามที่เขากล่าวว่า เห็นแม่นางสองสามคนอยู่กับแมวตัวหนึ่งเข้าไปในเขตใจกลางของทะเลลึกที่ถูกทอดทิ้งน่ะ แต่บ้าขี้เมากล่าว ห่างไกลออกไปมีริมฝั่งทะเลสีขาวปรากฏขึ้นมา หากมองไปกลับไม่เห็นหัวท้าย ราวกับเป็นเส้นขอบโลกที่ยิ่งใหญ่ จางลั่วเฉินขึ้นไปบนยอดภูเขาน้ำแข็ง เขาจะมองไปทางเส้นขอบทะเลอย่างสงสัย เขตใจกลางทะเลลึกที่ถูกทอดทิ้งทำไมถึงมีแผ่นดินที่เป็นน้ำแข็งอยู่ด้วยล่ะ น้ำทะเลที่นี่ไม่อาจจะแข็งขึ้นมาเองได้ หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่บ้าขี้เมาเองก็แปลกใจเหมือนกัน จากนั้นแววตาเขาก็เปล่งประกาย เขากล่าว นั่นไม่ใช่แผ่นดิน แต่เป็นภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่ง เพียงแต่ว่าภูเขาน้ำแข็งลูกนั้นใหญ่มาก พวกเราจึงมองเห็นเป็นเหมือนกับแผ่นดินที่เป็นน้ำแข็งน่ะ ไม่ผิด จางลั่วเฉินสูดลมหายใจเข้า และกล่าวตัวเองว่า เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะ แต่บ้าขี้เมากล่าว มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างเท่านั้น อย่างแรก ที่นี่เคยมีสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนตายไป สิ่งมีชีวิตทุกชนิดกลายเป็นภูเขาน้ำแข็ง และเมื่อภูเขาน้ำแข็งเหล่านั้นมาเชื่อมต่อกัน ก็จะกลายเป็นแผ่นดินที่เป็นน้ำแข็งขนาดใหญ่ขึ้น จางลั่วเฉินค่อนข้างสะเทือนใจเขากล่าว งั้นจะต้องมีสิ่งมีชีวิตตายไปมากมายขนาดไหนถึงจะสามารถก่อตัวเป็นแผ่นดินน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่เท่านี้ได้นะ ส่วนอย่างที่สองน่ากลัวขึ้นไปอีกนะ เป็นอะไรได้อีกเหรอ แต่บ้าขี้เมามีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาเขาเงียบไปนานมากแล้วจึงกล่าวว่า สิ่งมีชีวิตจะยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไรหลังจากตายไปแล้วก็จะก่อให้เกิดภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วย หากว่าใต้แผ่นดินน้ำแข็งนั้นมีร่างไร้วิญญาณเพียงร่างเดียวล่ะ จางลั่วเฉินจ้องเขม็งเขากล่าว ร่างไร้วิญญาณเพียงร่างเดียวกลับสามารถกลายเป็นแผ่นดินน้ำแข็งขนาดใหญ่ได้ล่ะ แต่บ้าขี้เมาพยักหน้าเขากล่าว ความเป็นไปได้ทั้งสองไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนแสดงให้เห็นว่าที่อันตรายมากพวกเราไม่อาจจะเข้าไปอย่างประมาทได้ ตามประสบการณ์เอาตัวรอดของข้าหลายปี อย่าเข้าไปที่แผ่นดินน้ำแข็งนั้นอย่างเด็ดขาด และข้าก็จะไม่เข้าไปที่นั่นอย่างเด็ดขาด ภูเขาน้ำแข็งมาถึงเขตของอาณาเขตของแผ่นดินน้ำแข็งนั้น แล้วมันก็หยุดลง ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงแต่บ้ากีเมาก็ไม่ยอมเข้าไปแผ่นดินน้ำแข็งนั้นอย่างเด็ดขาด และยังเตือนจางลั่วเฉินให้กลับออกมาพร้อมกับเขาด้วย เอาล่ะถ้าไม่ไปข้าก็จะไม่บังคับท่านแต่ข้าต้องเข้าไป จางลั่วเฉินเหยียบลงไปบนภูเขาน้ำแข็ง จากนั้นเขาก็พุ่งตัวขึ้นไปราวกับนกยักษ์และลงไปยืนอย่างมั่นคงบนแผ่นดินน้ำแข็งนั้น แต่บ้าขี้เมายืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งเขาตะโกนออกมาว่า จางลั่วเฉิน หากว่าเจ้าต้องตายอยู่ที่นี่สู้เอาน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำส่งมาให้ข้าก่อนดีกว่า เพื่อให้เผ่ามนุษย์แข็งแกร่งขึ้น ถือว่าเป็นผลงานสุดท้ายของเจ้าไง ปากเสียจริงๆจางลั่วเฉินอยากจะตีปากของตาบ้าขี้เมามากเขายังไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินน้ำแข็งเลย เขาก็คิดว่าเขาจะต้องตายไปเสร็จแล้ว แต่บ้าขี้เมาไม่ยอมเขาจ้องมองหลังของจางลั่วเฉินและตะโกนเรียกออกมาอีกครั้ง เอาน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำมาฝากข้าไว้ก่อน รอให้เจ้ามีชีวิตรอดกลับออกมา แล้วข้าจะเอามันส่งคืนให้แก่เจ้าเอง ของล้ำค่ามากขนาดนั้นหากว่ามันหายไปเข้าไปพร้อมกับเจ้าในแผ่นดินน้ำแข็งนั่น มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะ จางลั่วเฉินไม่สนใจเขาและก้าวเดินไปด้านหน้าให้เร็วขึ้น เขาจางหายไปท่ามกลางลมหนาวที่รุนแรง บนผืนน้ำแข็ง เป็นที่ราบที่มองไม่เห็นขอบไม่มีสิ่งมีชีวิตมีแต่เทือกเขารูปร่างแปลกๆที่สามารถตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางพายุจันทราได้ มันทำให้ตกใจมากจริงๆจางลั่วเฉินสงสัยว่าเสี่ยวเฮยฮวงเยียนเฉินและคนอื่นๆมีความเป็นไปได้จริงๆใช่ไหมที่จะเข้ามาที่นี่ ร่างกายของเสี่ยวเฮยก็ไม่แน่ว่าอาจจะถูกผนึกเอาไว้ที่นี่ เมื่อเข้ามาแล้วพลังสมาธิของจางลั่วเฉินก็ถูกกดเอาไว้ เขาไม่รู้ว่าจะใช้ตาหรือหูจะดีกว่ากัน จางลั่วเฉินเคลื่อนตัวเองไปบนยอดภูเขาน้ำแข็งเขาใช้ดวงตาเซียนตามหาร่องรอยของเสี่ยวเฮยฮวงเยียนเฉินและคนอื่นๆตุ้ม บนท้องฟ้ามีแสงสีเงินพุ่งผ่านไป ภายในมีร่างมนุษย์อยู่ลำแสงนั้นพุ่งทะลุภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่งไปก่อนก่อนจะตกลงไปบนแผ่นน้ำแข็งแผ่นหนึ่งเสียงดังสนั่น เศษผลึกน้ำแข็งจำนวนหนึ่งตลบฟุ้งขึ้นมาราวกับเป็นหมอกสีขาวกลุ่มหนึ่ง นี่คือแอบพลังของอ่าวซินเหยียนนี่ จางลั่วเฉินมีสีหน้าดีใจ จากนั้นเขาก็ใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติมุ่งหน้าตามลำแสงสีเงินไปอย่างรวดเร็ว บนแผ่นน้ำแข็งมีร่องยาวๆเกิดขึ้นและมีปลายของร่องนั้นเป็นหลุมขนาดใหญ่ด้วย ชั้นน้ำแข็งรอบๆพังทลายไปทั้งหมด อ่าวซินเหยียนปีนขึ้นมาจากหลุมใหญ่นั่นร่างกายของนางสั่นเทิมเกราะมังกรเงินปรีแตกและมีเลือดไหลออกมาเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วอาการบาดเจ็บของนางคงจะหนักมากแม้แต่จะยืนยังไม่อาจจะยืนขึ้นได้ เฮือก นางปีนขึ้นมาจากหลุมยังไม่ทันจะลุกขึ้นยืนเลยนางก็กักเลือดออกมาและคุกเข่าลงไปที่พื้น หนีสิ ข้าจะดูว่าเจ้าจะหนีไปทางไหนได้อีก <laughs> นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าก้าวเดินเข้ามาอย่างมั่นคงมันส่งรอยยิ้มบ้าคลั่งออกมาและพุ่งเข้าไปอยู่เบื้องหน้าของอ่าวซินเหยียน มือขนาดใหญ่ของมันตบออกไปจนทำให้ร่างกายของนางตกลงไปในหลุมใหญ่นั้นอีกครั้ง ที่ด้านหลังของนายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่า มีงูมังกรสีแดงตัวยาว800กว่าเมตรตัวหนึ่ง ร่างกายของมันเต็มไปด้วยเปลวเพลิงทุกที่ที่มันผ่านไปจะทำให้น้ำแข็งละลายกลายเป็นแม่น้ำไป มันก็คืออมนุษย์สายพันธุ์สัตว์เทพเรียกว่าราชางูมังกร ราชางูมังกรกล่าว อย่าทำให้นางตายนะนางฝึกฝนร่างมังกรได้แท้จริงถึงขั้นสูงสุดแล้วเลือดมังกรในร่างกายของนางมีค่ามาก ขนาดพวกเราแข็งแกร่งขนาดนี้ตอนที่ล้อมโจมตีนางยังเกือบจะทำให้นางหนีรอดไปได้ ดูเหมือนว่าเกราะสีเงินที่นางสวมอยู่จะต้องเป็นของล้ำค่าที่ยอดเยี่ยมมากอย่างแน่นอน เมื่อกระตุ้นมันแล้วความเร็วของมันน่าตกใจมากจริงๆนายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าลากอ่าวซินเหยียนขึ้นมาจากหลุมแล้วทิ้งร่างนางลงบนพื้นเสียงดังสนั่น จากนั้นมือใหญ่ของมันก็ลูบไล้ไปตามเกราะบนตัวของนางมาคิดจะถอดเกราะออกมา สมแล้วที่นางได้เป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของเผ่าครึ่งคนครึ่งเทพมังกรไม่เพียงมีใบหน้าที่งดงามได้รูปแล้วแม้แต่ร่างกายของนางก็ยังงดงามมากอีกด้วย มังกรสาวของเขามังกรบรรพบุรุษมีไม่กี่คนที่จะสามารถเทียบเคียงนางได้ รอให้ข้าเอาเกราะออกมาให้ได้ก่อนและข้าจัดการนางเอง <laughs> นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าสังเกตร่างกายของอ่าวซินเหยียนอย่างใกล้ชิดใจของมันเต้นรัวและต้องการที่จะถอดเกราะเงินออกไปให้เร็วที่สุด อ่าวซินเหยียนหน้าซีดนางกล่าวอย่างตกใจว่า นี่เจ้ากำลังบังคับให้ข้าต้องระเบิดทะเลปานและปานสีของข้าและพวกเราทุกคนก็จะต้องตายพร้อมกัน นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าหัวเราะ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าไม่คิดถึงเรื่องนี้งั้นเหรอ ตอนนี้ผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเจ้าเป็นเพียงร่างส่วนหนึ่งของร่างวิญญาณเซียนของข้าเท่านั้น แม้ว่าเจ้าจะระเบิดปราณเซียนและต้นกำเนิดเซียน ก็ไม่สามารถทำให้ร่างที่แท้จริงของข้าบาดเจ็บได้ เอาซินเหยียนตึงเครียดมาก นางคิดจะลุกขึ้น เพื่อที่จะสู้กับนายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าอย่างสุดชีวิตอีก แต่ก่อนหน้านี้นางถูกล้อมโจมตี จนได้รับบาดเจ็บหนักมาก ร่างกายของนางเหมือนจะแหลกสลายจนไม่อาจจะยืนขึ้นได้แล้ว พวกเจ้าจะต้องไม่ตายดี จางลั่วเฉินจะต้องฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดแน่ อาวซินเหยียนกล่าวอย่างโหดเหี้ยม นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าหัวเราะดังขึ้นอีก มันกล่าว <laughs> จางลั่วเฉินงั้นเหรอ จางลั่วเฉินเพิ่งจะเป็นเซียนเท่านั้น แม้จะตามมาก็ไม่ต่างกลับมาตาย แค่มือข้างเดียวของข้าก็จัดการเขาได้แล้ว ห่างออกไป ราชางูมังกรกลายร่างเป็นมนุษย์แล้วหัวเราะอย่างเย้ยหยัน <laughs> ภรรยาของจางลั่วเฉินคนนั้นเป็นไปได้มากว่าจะถูกจับตัวไปแล้ว ท่านมามังกรกลืนสวรรค์ที่จะแต่งงานกับนาง เพื่อให้จางลั่วเฉินอับอายขายหน้า ข้าอยากให้จางลั่วเฉินตามมาเร็วๆจริงๆ ชายคนนี้อวดดีมากเกินไป ต้องให้เขาได้รู้ว่าอะไรที่เรียกว่าทนทุกข์ทรมานนะ จางลั่วเฉินใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติต่อเนื่องกันถึง5ครั้ง ในที่สุดเขาก็เข้าไปอยู่ใกล้แล้ว และได้ยินสิ่งที่น้อยแห่งเผ่ามังกรป่าและราชามังกรกล่าวมาพอดี และตอนที่เขามองเห็นร่างกายของอ๋าวซินเยียนที่เต็มไปด้วยเลือด เพลิงโทสะในใจของเขาก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที พวกไร้ค่ากล่าวได้ดีจริงๆคิดจะทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานงั้นเหรอ ดูพลังของพวกเจ้า มันยังห่างอยู่อีกไกล จางลั่วเฉินกล่าวเสียงเย็น เขากลายเป็นร่างเงาพุ่งเข้าไปหานายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าด้วยความเร็วสูง นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าไม่ได้ตกใจ แต่เขากลับยินดีเสียด้วยซ้ำ มันยิ้มแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉิน ในที่สุดเจ้าก็ปรากฏตัวออกมาแล้ว ตาย จางลั่วเฉินตบฝ่ามือออกไป เงามังกรทองตัวหนึ่งพุ่งออกไปจากฝ่ามือของเขา มันส่องแสงระยิบระยับจนแสบตาออกมา มือทั้งสองข้างของนายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่ากลายเป็นกรงเล็บมังกร มันตบกรงเล็บไปทางด้านหน้าปะทะกับเงามังกรข้าวสารอย่างจัง ตุ้ม กรงเล็บและร่างของนายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าแตกสลายไปพริบตาเดียว มันกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย และเศษเหล่านั้นก็แตกออก กลายเป็นปราณเซียนร่างมังกรกลุ่มหนึ่ง ที่แท้ก็เป็นเพียงร่างส่วนหนึ่งของวิญญาณเซียนเท่านั้น จางลั่วเฉินจ้องเขม็ง จากนั้นเขาก็พุ่งตัวไปด้านล่างเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของอ๋าวซินเหยียนทันที อ๋าวซินเหยียนได้รับบาดเจ็บหนักมาก ร่างกายของนางโดนโจมตีอย่างหนัก โชคดีที่ยังมีไอพลังมังกรที่แท้จริง สมานร่างกายที่โดนโจมตีเอาไว้ และยังมีพลังลึกลับของเกาะเทพมังกรเงินไหลเวียนออกมา มันเสริมเข้าไปในพลังชีวิตของนาง นางถึงยังไม่ตาย อาวซินเหยียนเห็นจางลั่วเฉินมาแล้ว นางก็ดีใจและตื่นเต้นจนพูดไม่ออกทันใดนั้นน้ำตาของนางก็ไหลออกมา ทุกครั้งที่นางต้องเผชิญหน้ากับอันตรายจางลั่วเฉินก็จะปรากฏตัวขึ้นมาราวกับผู้พิทักษ์คอยปกป้องนางเอาไว้ เขาช่วยเหลือนางให้พ้นจากอันตรายเหล่านั้น ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นางให้จางลั่วเฉินกลายเป็นที่พึ่งของนาง ขอเพียงมีจางลั่วเฉินอยู่จิตใจของนางก็มีแต่ความปลอดภัยแล้ว แน่นอนว่าตอนนี้อ่าวซินเหยียนกลับเป็นห่วงว่าจางลั่วเฉินจะได้รับอันตราย นางจึงอดกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้แล้วกล่าวว่า ราชางูมังกรเป็นเซียนระดับปฐพีล่องลอยแล้ว และยังเป็นอมนุษย์สายพันธุ์สัตว์เทพอีกด้วย พลังของมันสามารถเทียบเคียงระดับแทรกปฐพีได้เลย นายน้อยแห่งเผ่ามังกรป่าก็อยู่ใกล้นี้ จางลั่วเฉินเจ้าต้องระวังตัวด้วย เจ้าไม่ต้องกล่าวอะไรออกมาอีกแล้ว รักษาตัวเองให้หายก่อนที่นี่ข้าจัดการเองข้าจะต้องทำให้พวกเขาได้รับผลของการกระทำมากกว่านี้อีก จางลั่วเฉินเอายาเฟิงชุนออกมา1 เม็ด และเขาก็ป้อนใส่ปากนางไป ราชางูมังกรเห็นจางลั่วเฉินที่ปรากฏตัวออกมาอย่างกระทันหันแต่มันก็ไม่ได้หนีไป มันแสดงสีหน้าดีใจออกมาแล้วคิดในใจว่า ดูเหมือนว่าจางลั่วเฉินจะมีเพลิงโทสะพลุกพล่านขึ้นมาแล้ว มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะกำจัดเขาไปซะ ราชางูมังกรเคยเห็นจางลั่วเฉินแสดงพลังมาบ้างแล้ว มันถึงรู้ว่าพลังของเขาเป็นเพียงเซียนระดับต่ำเท่านั้นเขายังไม่สามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ได้มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย มันยิ้มแล้วกล่าวว่า ฮะจางลั่วเฉินจะมาได้เวลาพอดี วันนี้ข้าจะกำจัดเจ้าไปซะและเอาเจ้าไปเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มอบให้แก่ท่านมามังกรกลืนสวรรค์ จางลั่วเฉินดวงตาเป็นประกายเขาลุกขึ้นยืนและกล่าวด้วยเสียงเย็นเฉียบว่า ดีเลยข้าก็คิดที่จะกำจัดเจ้าไปเหมือนกัน ข้าก็จะเอาเจ้าไปทำเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มอบให้แก่มามังกรกลืนสวรรค์ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ